สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ
เดี๋ยวเรายังมีท่านสสสุภาพสตรีที่ มีประสบการณ์ในการใช้บริการ รถแท็กซี่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านกัญญพันธ์ทีประวิภาส
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ดิฉันนางสาวกัญญพันธ์ ทีประวิภาสจากนนทบุรีนะคะนนทบุรีนะคะก็จะมี เรื่องมาบ่นให้ฟังเกี่ยวกับแท็กซี่ว่าทำไมผู้หญิงหรือวัยรุ่น Gen Z อย่างเราเนี่ยเลือกที่จะใช้ Grab กันนะคะท่านประธาน ข้อแรกเลยนะคะ Grab กับแท็กซี่เนี่ยก็เหมือนผู้ชายสองประเภทค่ะ ทำไมรู้ไหมคะ Grab เนี่ยเหมือนแฟนที่ดีมีให้เลือกหลายคนแต่แท็กซี่เหมือนคุมฝูงชนขึ้นรถไปก็ไม่รู้จะเจอใครบ้างค่ะท่านประธาน
ไม่รู้ล่วงหน้าใช่ไหมฮะ
แต่ยังไม่จบค่ะท่านประธานความเป็นวัยรุ่น Gen Z หนูชอบเที่ยวสยามตอนกลางคืนเนี่ยเวลาจะโบกแท็กซี่จากสยามกลับที่บ้านเนี่ย แท็กซี่เขาชอบบอกว่า คนไทยไม่รับไม่รับไม่รับรับแต่ต่างชาติ หนูก็เลย รู้สึกน้อยมากค่ะก็เลยเรียก Grab ก็เลยมีคำคมอยากจะพูดนิดนึงว่า พอ Grab ไปส่งเราแต่แท็กซี่เขาเลือกจะไปส่งรถกับเติมแก๊สเรื่องเขาก็ไม่รู้หนูก็น้อยอีกแล้วอะ
เออ
น้อยมากเลย ทางนั้นมี Gen Z เข้าใจไหมคะก็น่าจะไม่มีขอโทษค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์นึงก็คือ ช่วงนี้ก็จะฝนตกบ่อยใช่ไหมคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเรียกแท็กซี่ปกติก็จะไม่สะดวกมันเลยกลายเป็นว่า Grab เนี่ย กลายเป็นเจ้าชายในนิยายแต่แท็กซี่เนี่ยกลายเป็นตัวร้ายในนิทานไม่รับไม่ไปไม่แคร์แล้วก็โดนวีนใส่ด้วยค่ะท่านประธาน
แท็กซี่ต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะ จริงๆแก๊ปในราคาสูงกว่าใช่ไหมครับแต่คนก็ยังยินดีใช้บริการ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่เรื่องมากแล้วก็น่ารักกับหนูค่ะ
โอ้ น่าจะให้แม่ไปขอเขาเลยดีกว่านะ เขาดีได้ขนาดนั้นนะ
พี่คิงสนใจไปส่งที่บ้านไหมคะ
ไม่รู้เหรอว่าคิงเมียเขาดุอ่ะ เมียพี่เพิ่งตายเมื่อเช้ารู้เปล่า อะไรนะ ออกไปหาผักบุ้งงูเห่ากัดตาย ตกใจนิดเดียวนิดเดียวหน้าเมียอยู่นี่ลืมไป
ท่านสสกัญญพันธ์ ข้อมูลมีอีกไหมครับ
มีประมาณนี้ค่ะที่ไปเจอกับชีวิตจริง
อ๋ออันนี้เอาเฉพาะเรื่องที่เจอมานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับมีเรื่องที่ไม่ได้เจอมาเล่าให้บ้าง
ก็ไม่ได้เจอก็เลยยังไม่เจอก็เลยยังไม่เล่าค่ะท่านประธาน
เรื่องที่ไม่เจอเนี่ยจะอยู่กับท่านคิงเนี่ยนะ ขอบคุณมากนะครับต่อไป เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับช่วยแก้ปัญหาให้แท็กซี่ด้วยนะครับ
เรียนท่านประธานครับผมณภัทร จุ้งจิตตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขอบคุณท่านสสลูกปัดนะครับที่ยังเอ่ยชื่อผมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องแท็กซี่นะครับท่านประธานครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก่อนนะครับแท็กซี่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 85,000 คันนะครับแล้วก็มาผลสำรวจในปี 2567 เนี่ยลดลงมาเหลือ 75,184 คันนะครับอันนี้ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ปีไหนนะครับ
67 ครับเพราะว่าปี 68 เนี่ยเดี๋ยวต้องทำสถิติก่อนรวบรวมพอปลายปีแล้วถึงจะทำได้นะครับ สาเหตุที่ลดลงเนี่ยครับท่านประธานครับ 1 ก็เกิดจากการเรียกบริการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ 2 ความไม่สะดวกจากระบบขนส่งสาธารณะนะครับเช่นรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับและอย่างที่ 3 ก็เกิดจากการเปลี่ยนประเภทของรถยนต์ก็มีการนำรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเข้ามามากมายครับท่านประธานครับประเทศจีนเนี่ยก็มีการใช้รถไฟฟ้าไร้คนขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อรัฐบาลเห็นเนี่ยนะครับ จะส่งเสริมช่วยเหลือพี่น้องแท็กซี่ สมาคมรถแท็กซี่แห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงผู้ใช้รถแท็กซี่ครับท่านประธานครับเมื่อเรานำรถแท็กซี่ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับท่านประธานครับ เราเสริม option เข้าไปครับ จากแท็กซี่มีเธอที่เขียนอยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ ผมอ่านมีเธอครับทำไมครับ มันเป็นสิ่งที่ผมจะอ่านและจะสื่อสารให้ประชาชนอยากมานั่งแท็กซี่ แต่ตอนนี้ไม่มีแค่ นายกเท่านั้นครับ เดี๋ยวรอให้เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวมีโอกาสสักวันผมจะยึดอำนาจครับ ท่านประธานครับ เมื่อแท็กซี่มีเธอแล้ว เรานำรถไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นแท็กซี่ไฟฟ้ามาหานะเธอ นะครับ ในรถมีจอคาราโอเกะให้ครับท่านประธานครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบร้องเพลง และท่านสมชายจะได้ร้องถูกคีย์สักที ฟรี Wi-Fi สำหรับคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับมีเพลงตื๊ดให้ นะครับสำหรับสสลูกปัดกลับจากเที่ยวผับอะไรต่างๆนะครับ เปลี่ยนแท็กซี่ให้เป็นรถบ้าน เวลาไปรถติดตามแยกต่างๆมีห้องน้ำห้องท่าให้เข้าเรียบร้อย และ ทำโครงการคนละครึ่ง จากที่ท่านชวลิตเสนอมา ก็คือขับไปได้ครึ่งทางผู้โดยสารเปลี่ยนไปขับเอง
คนละครึ่ง
จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดครับ เก่งนักขับเองเลย จะได้รู้ปัญหาของคนขับแท็กซี่แท็กซี่ก็จะได้รู้ปัญหาของคน นั่งแท็กซี่ด้วย คนละครึ่งครับคนละครึ่งแฟร์ๆครับ และเราจะร่วมโครงการครับจะทำโครงการธงฟ้าราคาประวิตรครับ
ครับราคาประวิตรแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คู่แข่งกับธงฟ้าราคาประหยัดครับท่านประธานครับ คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรแต่ว่าเตรียมการขายไว้ก่อน โดยทำความร่วมมือนะครับระหว่าง สมาคมรถแท็กซี่แห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าเวลาจอดติดตามสี่แยกครับ ต้องหิวแน่นอนครับรถติดฝนตกรถติดอะไรต่างๆนะครับมีพ่อค้าแม่ค้าเดินมาขายของครับ ตกเย็นหิวข้าว เดินมาเลยครับขายแบบรวดเร็วเดินมาเป็นแถวเลยครับ ข้าวไหมคะ ข้าวหรือยังคะ แล้วก็เดินผ่านไปครับอันนี้ขายข้าวครับก็ถามลูกค้าว่ากินข้าวหรือยัง พอไปอีกแยกหนึ่งครับ เดินมาขายเลย ลำไยหยีเหม็น
อันนี้ต้องอธิบายนะ
อะไรครับ
มันหมิ่นเหม่
ขายลำไยขายลูกหยีขายลูกเหม็นครับ เราไม่อยากให้ผู้โดยสารได้เสียเวลาครับก็ต้องมีการฝึกอบรมให้ขายอย่างรวดเร็วครับ
ไม่น่าจะมาขายรวมกันนะ
ครับแต่ถ้ารถยังติดอยู่อีกคนเดิมเดินกลับมาขายครับ
ยังไงครับ
เหม็นหยีลำไย ก็ขายลูกเหม็นขายลูกหยีขายลำไยเนี่ยนะครับ ให้ผู้โดยสารรู้สึกว่ามีสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายครับ
กระทรวงพาณิชย์น่าจะออกระเบียบบังคับไม่ให้ขายของพวกนี้มารวมกัน
มันต้องประหยัดเวลาครับท่านประธานครับ ในยุคนี้นะครับทีนี้เกิดเคสขึ้นมาครับท่านประธานครับในเรื่องของการขายอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเอามารวมนะฮะให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุดเพื่อแก้ไขปัญหาความเครียดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นพอเราเชิญสมาคมมาพูดคุยเนี่ยแท็กซี่เขาบอกว่าแท็กซี่คือธุรกิจบริการนะครับเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกลูกค้าถูกไหมฮะ ว่าจะรับใครส่งใครอะไรต่างๆเพราะบางทีก็มีลูกค้าที่แบบว่าเรียกแท็กซี่โดยไม่ได้ดูว่าศักยภาพของแท็กซี่เนี่ยสามารถทำได้ไหมมันเกิดเคสขึ้นมาครับท่านประธานครับ
เคสอะไรครับ
นักธุรกิจเนี่ยนะครับจะไปญี่ปุ่น ก็เลยสั่งให้คนใช้ในบ้านไปเรียกรถแท็กซี่ครับ ก็บอกว่าเอ๊ะ ไปตามแท็กซี่ให้หน่อย จะไปญี่ปุ่น คนรับใช้ในบ้านครับหายไปครึ่งวันครับ
หายไปไหนครับ
หายไปตามแท็กซี่เนี่ยนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านบอกเจ้านาย ผมไปเรียกรถแท็กซี่มาให้แล้ว ไม่มีแท็กซี่สักคันเลยเจ้านาย
แท็กซี่ไปไหนหมดครับ
แท็กซี่มันบอกว่าโอ้ไปไม่ไหวหรอกญี่ปุ่นไปไกลไม่เคยไป ไปไกลสุดได้แค่สุวรรณภูมิ ไม่อธิบายให้ชัดเจนครับ แท็กซี่ก็คิดว่าจะให้ขับไปญี่ปุ่นเลยครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท็กซี่ก็ไม่ผิดครับที่จะเลือกลูกค้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ถ้าอยากรู้นะครับว่าวิ่งไปเส้นไหนรถติดรถไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่
ยังจะมี
ไม่มีแผนที่แล้วครับ ก็ จะขอจบอภิปรายไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อทางท่านฝ่าย ค้อนนะครับ จะได้มีข้อมูลต่างๆ เสนอแนะให้กับรัฐบาลมา รัฐบาลก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้หาทางออกให้กับแท็กซี่นะครับถ้านำไปปฏิบัติตามน่าจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
ล้อหันนะกูได้ลงใส คุณนายได้ยินว่าโดดจากสามล้อช่วยมันเข็นนะครับท่าน
สภาทอล์ค